เก็บ accessory อันนี้ก็จะเป็นยาวๆ น่ารักมากทาสแมวเนี่ยมันก็เอาไปใช้ให้ดูแก๊งนี้ค่ะ ดีเลยอยู่บนมือเหมือนสวยแนนซื้อมาทั้งหมดในสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่แนนจะมา ช้อปปิ้ง haul เปิดถุงของที่ซื้อไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคม 66 กับ 77 ซื้ออะไรหลายอย่างมากมีโพยด้วย ก็คือมีตั้งแต่ เครื่องสำอางของ Beauty นะคะ น่าจะเกิน 10 ชิ้นอยู่ แล้วก็มีหนังสือทั้งหมด 10 เล่มโดยประมาณ แล้วก็มี accessory ค่ะ มีอุปกรณ์พวกในการทำงานต่างๆ ครบอยู่สำหรับในชีวิตของเราผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> หมายถึงว่าหลากหลาย category ค่ะ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกอาคารไปเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้เหมือนมีการสร้างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม ก็เลยพี่แนนแบบควบคุมไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเสียงจะเป็นไง ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะได้ยินเสียงดีชัดเจน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดเดียวแต่ว่าไม่กวนใจ <laughs> เอาที่แก๊ง accessory ก่อน เอาที่หัวนะคะ Hair accessory มี 2 ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พี่แนนไม่ได้ซื้อออนไลน์ นอกนั้นคือออนไลน์หมดเลย อันนี้นะคะ ที่หนีบผม น่ารักนะ ตอนแรกดวงตาที่ 3 เนี่ยไม่ได้ คือจริงๆเป็นคนชอบ accessory ที่มันเป็นดวงตาที่ 3 อยู่ แต่ว่าหนีบหัวนี่รู้สึกว่าน่ากลัวมาก แต่พอเห็นของจริงเฮ้ยน่ารัก ก็เลยสอยมานะคะ น้องอันนี้น่ารักมาก ทาสแมวอย่างเราก็ love มากๆค่ะ มีหมาแมวหลายหลายหลายสีแล้วก็หลายพันธุ์ แต่ว่า อันนี้คล้ายบลูแมวของพี่แดงก็เลย เอา แล้วก็หลังๆชอบสีเทาด้วย นี่หนีบมาก็ เป็นอย่างนี้ น่ารักนะ ประมาณนั้นค่ะ คิดว่าเข้ากับสีผมทุกสี เดี๋ยวใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเผื่อไปซื้อตามได้ หลักร้อยถูกกว่าเอมี่เจเยอะเลย ประหยัดกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วคุณภาพดีมากๆ แนะนำใครหาที่หนีบผมอยู่ คราวนี้เป็นพวก Beauty Beauty เนี่ยหลายชิ้นมากพี่แนนจัดเอาไว้แล้ว ให้ดู Beauty เนี่ยนะคะ มีตั้งแต่ตา แล้วก็ลิป แล้วก็คิ้ว แก๊งนี้ค่ะ เอาคิ้วก่อน Shu Uemura อันนี้ก็ที่ใช้เขียนอยู่นะคะ อันนี้เป็นสีอะไร เดี๋ยวพี่แนนใส่รายละเอียดให้ ใช้ดีเลย ดีเลยค่ะ love love มาก อันนี้คือสั่งมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นอายไลเนอร์ที่ช่างแต่งหน้าของ Blackpink ใช้ ก็เลยอยากลองอายไลเนอร์ค่ะ ก็เลยสั่งมานี้นะคะ เดี๋ยวใส่ยี่ห้อไว้ให้ข้างล่างเผื่อใครอยากจะลองไปซื้อถ้าได้ไปญี่ปุ่น พี่แนนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีขายที่ไหน แต่ว่าพี่แนนสั่งใน Amazon Japan อายไลเนอร์อีกอันนึง อันนี้คือซื้อในไทยแต่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นคือ Dejavu ดีเลย หลังๆพี่แนนก็เขียน Inner Liner แต่อย่างวันนี้คือหน้าสดก็คือมีคิ้วแล้วก็ทาปากแค่นั้น แก้มอะไรหน้าผิวอะไรก็คือไม่ได้ทาอะไรนะคะ ก็คือเป็นหน้าผิวปกติ ทากันแดดแค่นั้นแล้วก็มีตอนเที่ยงซับมันให้หน้ามันไม่มันมันก็เลยดูผ่องแล้วก็กระจ่างใสไม่หมองคล้ำนั่นเองแค่นั้นมาสคาร่าที่ซื้อมาช่วงนี้นะคะ อันนี้เป็นของเคทเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยให้ขนตาเราแบบหนาเยอะขึ้น ก็ไปดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดยูทูบเบอร์หรือว่าใน IG เนี่ยแหละค่ะ รู้สึกว่าเขาทาใช้แล้วสวยดี ก็เลยซื้อตามเขา ซึ่งพี่แนนเคยใช้แล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเยอะไปสำหรับเราเป็นคนที่ขนตายาวโดยปกติอยู่แล้ว แล้วถ้ามีอันนี้มามันพันอีลุงตุงนางมันแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้วพอเห็นเขาปัดแล้วสวยก็ซื้อตาม แล้วก็รู้สึกเหมือนเดิมค่ะว่ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปสำหรับคนเป็นคนที่ขนตาข้างบนเนี่ยค่อนข้างยาวแล้วก็เยอะ แต่อาจจะไม่ขนาดแขก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ พอเจอไฟเบอร์เข้าไป แล้วมันก็จะกลายอีลุงตุงนัง <laughs> เวลาที่เราปัดมาสคาร่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ ก็เลยซื้อมาใช้ไปแค่แบบ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้บ่อย แล้วอันนี้เป็นมาสคาร่าของ Dejavu ค่ะ รู้สึกว่าหัวแบบเล็กดีมากๆเลยชอบ เพราะว่าอย่างที่บอกพี่แนนมีปัญหา มันเป็นปัญหาหรือเปล่า มันเป็นลักษณะขนของตัวเองขนตานะคะ มันยาว ขนตาล่างก็มีแล้วพอมันใหญ่มันจะแบบเลอะตาเราง่ายอะไรเงี้ย ด้วย nature กายภาพของลูกตาเรา แล้วก็ขนตาของเราก็รู้สึกว่ามาสคาร่าหัวเล็กๆ หรือเป็นที่แปรง เป็นหวี เป็นพวกหวี อันนั้นน่ะเหมาะกับตาพี่แนนมากกว่า และขนตาพี่แนนมากกว่า ก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วก็ชอบเลย คราวนี้ที่เหลือเนี่ยเป็นลิปค่ะ 2 เดือนที่ผ่านมาพี่แนนซื้อลิปมาทั้งหมด 4 อัน อันแรกคืออันนี้ซื้อมา 2 สีค่ะของ Kiko Milano เห็นคลิปไวรัลใน IG เป็นฝรั่งคนหนึ่ง หลายๆคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะเคยดูนะ เพราะว่ามันเป็นไวรัลมากคนดูเป็น10 ล้านเลยมั้ง ถ้าพี่แนนจำไม่ผิดเป็นหลักล้านนะคะ ก็คือเขาทาปุ๊บเรารู้สึกเฮ้ยสวยจังเลยอะแต่ว่าพอเราซื้อมาเรามาทาหน้าเรามันไม่ได้อะเราเป็น Asian อย่างเงี้ยค่ะ ก็หน้าเขาคมๆแขกๆเขาทาสีแดงเนี่ยแล้วแบบสวย ซึ่งมันเป็นลิปที่ติดทนเหมือนสีเมจิกเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเหมือนปากกา marker อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ติดทนจริง มันก็จะเหมือนแนว tint ๆแล้วสีเนี้ยอยู่บนมือเหมือนสวย แต่พอพี่แนนทาบนปากพี่แนนรู้สึกว่ามันแจ่มไป ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนชอบทาสีแจ่มแจ่มแบบเกาหลีแจ่มแจ่มนึกออกปะคะ ที่เหมือนคนเกาหลีตัวขาวๆเขาชอบทา พี่แนนไม่ได้เป็นแบบนั้นชอบทาสีที่มันใกล้เคียงปากตัวเอง หรือว่ามันไม่ได้แจ่มอะไม่ชอบสีแจ่มๆเอาเป็นว่าก็อันเนี้ยด้วยลักษณะลิปและคุณสมบัติอะดีนะ แต่ว่าสีอาจจะไม่โดน ก็เลยไปซื้ออีกสีหนึ่ง อันนี้คือแบบสีเดียวกับปากดิฉันสุดๆเลยค่ะ สี 109 หาซื้อยากนะ อันเนี้ยแต่สีเนี้ยไม่ค่อยออก พี่แนนไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่แรกอะคือสีมันเป็นสีผิวมากๆเห็นใช่ปะคะ ผิวแบบผีสีริมฝีปากสุดๆไปเลยหรือว่า คืออันนี้คือสีจางแบบ defect พี่แนนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าแม้ถ้าจะ defect อะสีนี้ก็สวยดี มันก็คือสีเดียวกับปากเราเลยอะค่ะ ก็เอามาทาขอบปากอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า ดีงาม สวยดีค่ะ แล้วก็มันเหมือนสีเมจิก ก็ค่อนข้างติดทนมากๆ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยสีมันเป็นสีเดียวกับปาก ดังนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่ามันอยู่หรือว่าหลุดไปแล้ว แต่แดงน้องแดงเนี่ย โอ้โห สะเทินน้ำสะเทินบกเป็นแบบ มันเหมือน tint แต่ว่ามาในรูปของ marker ที่แบบติดทนแน่นมากๆ ลองไปหารีวิวอ่านเพิ่มเติมดูค่ะ Kiko Milano นี่สองอันนี้ ลิปอีก 2 อันที่ซื้อมาของเดนนี่ อันแรกคือ Rot ของ Hailey Bieber แต่ก่อนไม่เคยชอบ Hailey Bieber อะไรขนาดนั้น รู้จักแล้วก็รู้สึกชื่นชม แต่ว่าไม่ได้อินอะไรกับเขามากค่ะ แต่ว่า หลังๆพอเราทำ TikTok อะ <laughs> แล้วมันก็มีfeed มาแล้วก็เริ่มเหยก็โดนคนอื่นป้ายยานู่นนั่นนี่ดูแล้วโอ้น่าสนใจนะ แล้วก็เจอร้านใน Shopee ที่มีของพร้อมส่งแล้วราคาโอเคอะไรเงี้ยพี่แนนก็ลองสิปรากฏดีค่ะ คือ ความประทับใจแรกอะคือรู้สึกว่ามันเติมเต็มร่องปากเราได้ดี แต่ว่าเอ๊ะมีกลิ่นที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันคงเป็นกลิ่นของ ingredient ตามธรรมชาติของเขา ซึ่งมันไม่ได้แรงเลยนะคะเบาๆ แล้วก็ทาไปก็ พอเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเราก็ชินเราก็เฉยๆ มันไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรอะพี่แนนก็โอเค รวมๆคือชอบ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีออกชมพูนะ มันก็ไม่ได้ให้สีอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้แบบมีสีทำให้ปากเราแบบชมพูอะไรเท่าไหร่เนี่ย อันนี้พี่แนนไม่ได้ใช้นะคะ ก็แต่ว่าเนื้อดีเลยชอบชอบเลยค่ะ ลิปอีกอันหนึ่งที่ซื้อมาแล้วพอทาใน IG ทำ Reels อะไรเงี้ย หลายคนถามว่าพี่แนนลิปของอะไร อะไรอย่างงี้พี่แนนก็ทำ short ไปลงใน YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนถามเยอะ อันเนี้ย ในคลิปไวรัล IG ที่บอกว่าฝรั่งที่หน้าแบบคมๆ คนนั้นเขาใช้คือเขาใช้ Kiko อันนี้ทาที่ขอบปาก แล้วเขาก็ใช้ Clinique Dark Honey อันนี้นะคะ ทาข้างในปาก เขาทาออกมาสวยมากพี่แนนทาให้ดูเขาแบบทาแล้วมันเข้ากับผิวกับลูกตาเขาที่คมกับขนตาที่ยาวและผมที่แบบ ดูแบบหยักศกหยิกสวย volume ธรรมชาติอะไรเงี้ย เนี่ยดูสิคะ มันขับผิวเขาสวยมาก แต่พอพี่แนนทานะ มันดู dark dark นิดนึง สวยไหมก็สวยแหละ มันเราต้องแต่งตาด้วยอะถ้าวันที่ หน้าสดหน้าจืดแบบเนี้ยพี่แนนไม่แต่งอะไรเลย นอกจากคิ้วกับปากใช่ปะพอถ้าเราใช้ปากสีเนี้ย มันทำให้มันดู dark แล้วก็มีอายุนิดนึง ต้องแต่งตาช่วยสำหรับสีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแต่งตา ปัดมาสคาร่าให้มันดูแบบคมๆอยู่แล้วอะดูโออันเนี้ยเลิศนะ ก็ทำให้ตาให้เราดูแบบสวยอะปากแดงแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้แดงอะคือเป็นแดงที่ดูเหมือนเดิมเป็นคนปากแดงสวยเลยค่ะ เกี่ยวกับ makeup เนี่ยประมาณนี้ พี่แนนที่ซื้อมานะ ก็มีแต่ makeup หมดเลย สกินแคร์มีตัวเดียวคือนี่ Cetaphil Moisturizing Cream ใช้หมดแล้วด้วย เดือนกว่าๆก็หมดกระปุกแล้ว พี่แนนแบบ develop body moisturizing ของ Gentluca อยู่นะคะ เราก็เลยต้องลอง body หลาย ๆ ตัว ซึ่ง Cetaphil เป็นหนึ่งตัวที่ชอบ พี่แนนว่าจะหยุด ใช้ของแบรนด์อื่น เพื่อจะ develop ของตัวเองใช่ไหมแต่พอของตัวเองเนี่ยมันถึงจุดที่ เออโอเค เราชอบ formula นี้ละใช้แล้วเราเห็นผลในหลาย ๆ อย่าง เราก็ต้องกลับมาใช้ตัวที่เราชอบอะเพื่อมาเทียบกันว่า เหนือกว่าตัวที่เราเคยชอบใช่ไหมอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะตัดสินใจ ผลิตหรือเอามา launch อะไรก็ตามอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้ พี่แนนก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา มากันที่ของจิปาถะนะคะของใช้ในชีวิตประจำวัน อันแรกอันนี้ค่ะเป็นซิลิโคนแปะมือถือของ Octobuddy เขาก็จะมีแบบที่มัน แกะเอาไปใช้ reuse เหรอ เอาไปแบบแกะเอาไปใช้กับเคสมือถือหลาย ๆ อันก็ได้แบบของพี่แนนนี้มันจะมีที่ดึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แปะพอพี่แนนทำ TikTok ใช่ไหม หลัง ๆ ก็คิดว่าเอออันนี้น่าจะมีประโยชน์กับเราเอาไว้แปะกระจก เราก็ถ่ายอะไรอย่างนี้ได้มากกว่า เนี่ยมันก็เอาไปใช้ต่อได้ แล้วมันก็จะมีแบบที่แปะถาวรนะคะ พี่แนนไม่ได้ใช้แบบแปะถาวร เพราะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนเคสมือถือ และอันนึงอ่ะมัน1,000เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดแพงอ่ะแพงแบบ แพงกว่าที่คิด แต่ก็โอเคค่ะ คุณภาพดีอยู่ มีประโยชน์อยู่ค่ะ ถือว่าเป็น item ที่ดีสำหรับคนทำคอนเทนต์ โดยเฉพาะแบบ TikTok ทำ Reels อะไรอย่างเงี้ยไออุปกรณ์ที่มันทำให้แบบชีวิตเราสะดวกขึ้น ถ่ายคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น พี่นายว่ามันก็ดีนะคุ้มค่าการลงทุนค่ะ อีกอันนึงก็คือนี่ดูโพย <laughs> ดูโพยสร้อยนี่แนะนำมาค่ะสร้อยหินหินจริงด้วยนะ เขาเขียนว่างั้นสีแดงอันนี้นะคะ มันเป็นความยาว 14 นิ้ว ส่วนอันนี้จะยาว 15 ก็คือความยาวไม่เท่ากัน เวลาเรามาใส่ layer มันก็จะเห็นความต่างพี่แนนว่าน้ำเงินแดง ฟ้าแดง turquoise กับสีแดงอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักดี เสื้อยืดอันนี้แบบธรรมดา เพราะวันนี้พี่แนน work from home นะ ก็เลยใส่แบบเสื้อยืดธรรมดาแบบนี้ แล้วเรามีสร้อยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การแต่งตัวของเรามันน่ารักขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็แนะนำพวกสร้อยสีๆเอามาใส่ ก็ช่วยให้การแต่งตัวของเรามันง่ายขึ้น วันธรรมดาของเราดูให้มันแฟชั่น make it fashion ได้มากขึ้น พอเรามี accessory แล้วนะคะ พี่แนนก็มี accessory เพิ่มขึ้น แล้วก็มีที่โละทิ้งไป ก็ซื้อกล่องเก็บ accessory มา นี่ อันนี้ของ Muji ค่ะ ก็ซื้อใน Lazada นี่แหละทะดัง2ชั้น นี่ แล้วก็ซื้อไส้มันสีเทานี่คือไส้มันนะ พี่แนนก็ซื้อ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของรุ่นที่ซื้อให้ดูนะคะ เพราะว่า2ชิ้นเนี้ยไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าทุกคนก็ลองดูว่าตัวเองมีสร้อยตุ้มหูมีแหวนหรือมีอะไรเยอะกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่มันก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เปิดได้ category ต่อไปนะคะ นี่ก็คือหนังสือที่พี่แนนซื้อมาทั้งหมดในระยะเวลา 2 เดือนนะคะ 2 4 6 8 10 12 เล่ม เอาที่แบบซื้อตามไอดอลของตัวเองก่อนเนาะ เล่มแรกคือ A Wonderful Life อันนี้ยังไม่ได้อ่านนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาก็ยังไม่ได้อ่าน ผ่านไปแบบพี่แนนไม่รีวิวหนังสือให้ฟังแล้วกันเนาะ อันไหนที่พี่แนนอ่านจบแล้วจะเอาไปรีวิวใน IG Story แล้วก็จะ save highlight ไว้นะคะ มันจะมีเล่มที่พี่แนนอ่านแล้ว แล้วก็รีวิวไปแล้วด้วย เล่มนั้นคือ อันนี้ก็ซื้อตามไอดอลที่ตัวเองชอบ เขาเป็นคนฉลาดด้วย ก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเราอยากเป็นคนเก่ง ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แล้วก็มีสมองก็รู้สึกว่าอ่านหนังสือตามคนที่เขาเป็นแบบที่เราอยากเป็นอ่ะ ก็น่าจะดีหนึ่งในเล่มนั้นก็คือเล่มนี้ค่ะ สลายสิ้นซึ่งความหวังรังลอง พี่แนนอ่านชื่อแล้วแบบ โอ้โอ แล้วพออ่านจบก็คือเป็นหนังสือที่ดีมาก ไปดูรีวิวใน IG Story Highlight ที่เซฟไว้นะคะ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่ชอบเลย ก็นอกนั้นน่ะยังอ่านไม่จบเล่มที่อ่านอยู่แล้วก็ใกล้จบแล้วคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนก็เป็นอีกเล่มหนึ่งเป็นหนังสือเก่าและหาซื้อยากอยู่เหมือนกันนี่พี่แนนก็ซื้อมือสองที่แบบสภาพดีๆมาเขาก็มีหลายปกเป็นหนังสือที่ไม่รีวิว <laughs> เอาไว้รออ่านใน IG นะคะอันนี้3เล่มแล้วนะ ต่อไปเป็นเรื่องเล่มหนังสือ Animal Farm อันนี้ก็มีขายอยู่หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาดีด้วยมีปกแข็งภาษาอังกฤษที่แบบเล่มละ300กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็น่าซื้อแต่ว่าพี่แนนก็ซื้อภาษาไทยมาเพราะว่าเราคิดว่าเราเข้าใจง่ายกว่าแล้วพอเรื่องเนี้ยมันเป็นแนวแบบค่อนข้างจะเข้าใจยากก็ยังอ่านไม่จบนะคะก็ เล่มที่เริ่มอ่านไปแล้ว อีกเล่มหนึ่งก็คือ Manifest เล่มนี้คือแบบดังมากและคิดว่าคนที่คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะอ่านอยู่เหมือนกันหรืออ่านจบไปแล้วนั่นแหละพี่แนนก็เพิ่งเริ่มอ่าน ตอนนี้มุ่งจะเอาเล่มนี้ให้จบอยู่ใกล้และคิดว่าแบบภายใน 3 วันน่าจะจบพี่แนนอ่านหนังสือทุกวันก็แบ่งเวลาตั้งแต่แบบครึ่งชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงแล้วแต่ดูว่าเอ้ยวันนี้งานเราเยอะแค่ไหน เรา อยากแบ่งเวลายังไงอะค่ะแต่ว่าทุกวันอ่านหนังสือตลอดนั่นเองแล้วมันรู้สึกดีมากๆพี่แนนเพิ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือน มิถุนายนนี่แหละค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นนิสัยจริงๆทำซ้ำกัน21 ครั้งทำซ้ำกัน21ครั้งกลายเป็นนิสัยอย่างที่ทฤษฎีว่าแล้วเราก็ติดเลยชอบชอบเลยค่ะเล่มหนึ่งที่ดังแล้วพี่แนนยังซื้อมาแต่ยังไม่ได้อ่านก็คือกล้าที่จะถูกเกลียดตอนแรกรู้สึกว่าเราคงไม่ใช่แนวนี้หรอกเพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่ได้ค่อยแคร์ว่าใครจะรักหรือเกลียดเราอยู่แล้วไม่ได้มี pain point ว่าเฮ้ยกลัวการถูกเกลียดเลยต้องอ่านเล่มนี้ ก็เลยไม่ได้ซื้อตั้งแต่สมัยเขาฮิตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีจุดที่เราไปฟังรีวิวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราเป็นแต่เราไม่รู้ตัว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาค่ะแต่ว่ายังไม่ได้อ่าน นอกนั้นนะคะอันนี้ผ่านไปกี่เล่ม2 4 6 เล่ม 6 เล่มไปแล้วอีก 6 เล่มเนี่ยจะเป็นหนังสือเรื่องการตลาดหมดเลยคือพี่แนนก็ยังต้อง อ่านคือไม่ได้อ่านเพื่อการทำธุรกิจของตัวเองซะทีเดียวแต่ว่าเป็นการอ่านเพื่อเพราะเราชอบ marketing มากๆตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วค่ะแล้วก็ คือเดิมอะตอนที่ทำงานพวก FMCG ใช่ปะคะเป็น marketing ในบริษัท FMCG เราก็มีไฟในด้านนี้แต่ตอนที่ทำ FMCG อ่ะเราสนใจอยากจะแบบไปอยู่พวก consulting firm McKinsey อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีประสบการณ์อ่ะอยากจะโดดแบบ industry จาก FMCG ไป ไอ้ consulting firm เลยในวัยแบบตอนนั้น 20 ปลายแล้วอะไรเงี้ย McKinsey เขาก็แบบแค่คุยกับเราอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ได้มีโอกาสไปทำงานด้วยแล้วกันนะคะในแบบในฐานะพนักงาน full time อะไรเงี้ยนั่นคือพูดถึงที่ญี่ปุ่นนะเพราะพี่แนนทำงานที่ญี่ปุ่นอยู่ช่วงนั้นเราก็ไม่ได้ทำ แต่ว่าเรามีความสนใจในเรื่องแบบการเป็น consulting เรื่องการตลาดมากๆเราก็เลยแบบยังฝักใฝ่แล้วก็อ่านหนังสือเรื่องการตลาดของเราอยู่เรื่อยๆเพราะเราสนใจ อ่าน case study อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่พี่แนนสนใจนอกจากเคมีเครื่องสำอางแล้วกัน ก็คือเป็นคนเนิร์ดนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปไวๆ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนสนใจเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นหนังสือของ Ogilvy นะคะ ก็คลาสสิกมากๆเล่มหนึ่ง คือน้องชายพี่แนนก็เพิ่งมาสายเดียวกันน้องแต่น้องเป็นแบบฝั่ง production house อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะเป็น creative มากๆ ก็แต่ว่าเป็น marketer เหมือนกัน ก็แนะนำพี่แนนก็ซื้อแล้วก็ Ogilvy ก็เป็นเหมือนไอดอลของเราอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบอยากรู้ขนาดอ่านหนังสือที่ผ่านมาจะอ่านเป็นพวกแบบอัปเดตเทรนด์ marketing หรือว่าอะไรอย่างอื่นมากกว่าค่ะ แต่ว่าก็มีในครอบครองแล้ว แต่ยังไม่ได้อ่าน อีกอันนึงก็เป็นหนังสือเก่าแล้วนะคะ ที่อาจจะเอามาใช้กับ Marketing ในยุคปัจจุบันอาจจะแบบยาก แต่พี่แนนก็จะลองอ่านเพื่อดูซิว่ามันจะมีจุดไหนที่เรามา apply หรือมองเห็นอะไรเกี่ยวกับการตลาดในยุคนี้ความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเนิร์ดอะ <laughs> เอาเป็นว่า ก็เลยซื้อมาค่ะของ Starbucks ตั้งแต่สมัยเขารุ่งโรจน์แล้วว่าตั้งแต่แบบไม่ได้มีวิกฤตแบบตอนนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราไม่วิจารณ์เขาแล้วกัน เอาเป็นว่าแต่เราก็สนใจธุรกิจเขา อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็คือ Start with Why อันนี้แต่ว่าแปลไทยทำไมต้องเริ่มต้นทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม น่าสนใจคือพี่แนนเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามอยู่แล้วโดยนิสัย ชอบถามนู่นนั่นนี่ว่าทำไมอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กจนแบบโดนพ่อแม่บ่นว่ารำคาญมากถามเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยจะมาอ่านอันนี้เพื่อค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเอง ก็เลยลองซื้อมาค่ะ แต่ยังไม่ได้อ่านนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เศรษฐศาสตร์เป็นอีกสาขาหนึ่งที่พี่แนนสนใจ รู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์กับจิตวิทยาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบมันเอามาผูกกันได้อะในความรู้สึกก็เลยค่อนข้างสนใจก็เลยซื้อเล่มนี้มานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการตลาดแบบวัวสีม่วง อันนี้ก็เป็นหนังสือ marketing ที่ดังเล่มหนึ่งค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนี้คืออ่านจบแล้ว เวลาพี่แนนอ่านหนังสือ พี่แนนก็จะชอบคั่นอันนี้ อะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยโดนใจฉันมากอะไรเงี้ย หรือว่าฉันน่าจะจดจำเวลาที่มาอ่านอีกรอบนึงเราก็ไฮไลท์ด้วยนะ เป็นคนที่ไฮไลท์หนังสือด้วย อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ใช้คุ้มแหละ เวลาได้หนังสือหรืออ่านหนังสือเล่มหนึ่ง อันนี้เป็นหนังสือ Scientific Advertising ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นหนังสือที่โอกิวีให้พนักงานทุกคนอ่านก่อนเข้าบริษัท 7 รอบ แต่บอกตรงว่าอ่านแล้วมันก็มีเนื้อหาที่โอเคกับอันที่รู้สึกว่าอย่างเงี้ยคือเหมือนชักจูงไปในแนวนั้นเอ้ยเราไม่รีวิวดีกว่า ก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์ ถ้าใครชอบเรื่อง marketing อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้ข้อคิดมุมมองอะไรบางอย่าง จากเล่มนี้ไม่เสียเปล่าที่จะอ่านค่ะ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าเล่มนี้พี่แนนอ่านจบ แต่ว่ายังไม่ได้ไปรีวิวใน IG นะคะ จะเดินออกจากห้องแล้วเจออีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งซื้อเมื่อเดือนมิถุนาแล้วลืม เอามารวมให้ดูนะคะ ก็คือเล่มนี้อันนะอาชิตาชินุกามโยอาชิตาชินุกามโย ก็คือว่าเราอาจจะตายวันพรุ่งนี้ก็ได้เป็นหนังสือแบบแนวนั้นค่ะ นี่ขายได้ 380,000 เล่มคนนี้เขาขายได้ 380,000 เล่มก็เป็นหนังสือ best selling ของญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นแนวแบบดีแล้วกัน เอาไว้รีวิวใน IG ทีเดียว นี่พี่แนนก็อ่านค้างไว้ ครึ่งเล่ม ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นได้แนะนำเลยเล่มนี้ยังไม่มีแปลฉบับแปลไทยนะคะ แต่ว่าฮิตขนาดนี้เดี๋ยวคงมีสักสำนักพิมพ์เอามาแหละเนอะพี่แนนคิดว่านี่แหละค่ะ หนังสือเดี๋ยวจะพาออกไปดูของที่ซื้ออีก อันนี้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ เราต้องเคลื่อนที่ไปหาน้องนะคะ เพราะว่าเป็นมอนิเตอร์จอคอมพิวเตอร์ค่ะทาดาน right here อันนี้คือ station work from home ของพี่แนนนะคะ โอเค เราจะตั้งโต๊ะกันตรงนี้มืดหน่อยนะคะ พี่แนนอะเรา work from home ค่อนข้างบ่อยมากๆ เพราะเราพยายามบริหารจัดการชีวิตและองค์กรของเราให้ได้ work from home อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ซื้อมาตอน 66 หรือ 77 นั่นแหละเอาเป็นว่าเพิ่งซื้อมานะคะ เป็นจอ Dell อันนี้คือ 20 กี่นิ้ว เดี๋ยวพี่แนนใส่รุ่นกับจอขนาดให้ในใต้คลิปนะคะ กับลิงก์ร้านที่ซื้อให้นะคะ ก็นี่แหละใหญ่โตดีงามค่ะ กดให้ดูทำไมไม่ติดอ่ะ โอเค นี่ ก็คือทำงานดีขึ้นมากจากเดิมที่ใช้โน้ตบุ๊กนะคะ นี่ แล็ปท็อปอันนี้ใช่ไหม ก็ชีวิตดีขึ้นมากชัดเจน ใครที่ลังเลอยากได้อยู่เชียร์เลย ควรมีมอนิเตอร์สักอันหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่แนนซื้อก็คือทาดางเครื่องคิดเลข <laughs> เดิมก็มีเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว2อัน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ ergonomic เครื่องคิดเลขอะมันเลิศมาก ดีมาก เราคนทำธุรกิจอย่างเราเนาะ เครื่องคิดเลขก็จำเป็นมากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นชิ้นสุดท้ายของคลิปแล้วก็เป็นเนี่ยอุปกรณ์สำนักงานนี่แหละค่ะ คือเคสของ MacBook ค่ะ อันนี้คือเลิศมาก สีดำ คือเดิมพี่แนนใช้ใส นั่นแหละ เป็นใสก็ซื้อใน Apple Store ที่ Central World แล้วเราก็มาเปลี่ยน เพราะคอมอันนี้ก็ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ แล้วพี่แนนก็มาเปลี่ยนเคสเป็นสีดำ matte matte สวยขึ้นมาก ดีขึ้นมาก มันมืดเนาะ ไม่เห็นหน้า ขอโทษที ประมาณนี้ค่ะ ของที่ซื้อมา อ้าว มีชิ้นหนึ่งลืม นี่ headphone ของ Beats อันนี้คือเดิมเราใช้ Apple iPod เนอะชื่ออะไร AirPod AirPod iPod iPod คือโบราณมาก อันนี้ของ Beats นะคะ รุ่น Fit Pro ดีมากเลย พี่แนนชอบ ไม่ได้อยากจะเอาสีม่วงหรอก แต่ว่าของมันเหลือแค่นี้ก็เลยแบบรู้สึกว่า เออ เราเอาสีอะไรก็ได้แหละ <laughs> ดีมากค่ะ ชอบเลย ชอบเลย พี่แนนก็ซื้อในร้าน ในออนไลน์นี่แหละ หมดแล้วสำหรับเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวนะมันมีเสียงนกร้องเพราะว่าอะไรแมวดูทีวีอยู่ พี่เจดปิดทีวีแบบนี้ได้ไหมคะ ปิดทีวีก่อนได้ไหมลูก เราต้องเบาเสียงก่อนนะ พี่ลูก้า นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ช้อปปิ้ง haul เหอของ 2 เดือนช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ พี่แนนก็ซื้อไปประมาณนี้เอาไว้อัปเดตให้ทุกคนฟังเพิ่มเติมอีกนะคะ ถ้ามีซื้ออะไรแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไร ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่คอยแบบคอมเมนต์ส่งกำลังใจพลังงานบวกให้มาตลอด ขอบคุณมากๆจากใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ